ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาฝึกน้องน้ำฝนใส่ชุดนะครับ แต่ไม่เคยได้ใส่ขาครับ ใส่เท้า เนี่ยครับ ลักษณะช้างที่ฝึกใหม่ ต้องมัดอย่างนี้นะครับ มัดผ้าให้เขาชินนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่น้ำฝนได้ฝึกนะครับ ฝึกใส่ผ้าแล้วไม่ยอม ดูครับทำท่าที่ไม่ยอมครับเนี่ยช้างที่ไม่ยอม เนี่ยลักษณะอย่างนี้ครับ จะนอนทับกว่าจะชินนะครับนะ กว่าจะชิน อันนี้เราต้องมาฝึกเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นครับทั้งสี่ขาครับดูมัดสี่ขานะครับ ดูครับจะให้ผ้าหลุดนี่ครับนะครับขาหลังก็มัดนะครับนะเนี่ยครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ ให้เขาชิน ให้เขาชินนะครับน้ำฝนไม่เคยได้ใส่เล็กๆทนุถนอมมากนะครับ ตาเองทนุถนอมมาก ไม่เคยได้ใส่แล้วพอโตขึ้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ช้างที่เชื่องคือตารักมากพูดตรงๆเลยครับ ตารักมาก ช้างแล้วก็มาเป็นอย่างเงี้ยไม่ยอมทำตาม วันนี้เรามาใส่นะครับไงก็ต้องใส่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้หนักหนานะครับ ให้เขาดิ้นไปไม่เป็นไร คือมันไม่ได้ความเจ็บปวดอะไรครับ แค่เราฝึกให้ใส่ผ้าสวยๆดูดึงนะครับดูดึงดูดึงครับดูดึงดูดึงสิครับดูดึงนอนดึงวันนี้ทั้งวันนะน้ำฝนวันนี้ จะไม่แก้ออกนะน้ำฝนจะอยู่อย่างนี้ตลอด หนูต้องทำใจให้ได้ลูกไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดนะลูกนะทำจนกว่าเขาจะชินนะครับจนกว่าเขาจะชิน
ละเลยแกรอดใช่
โอ้ยนี่แหละ ตาลากมากเกินไป รักจนนิสัยของหนูนี่ไม่เชื่อฟังใครเลยนี่ไม่เชื่อฟังตาเลย ดูนะครับดูเขามองดูเขามอง ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว
มาเลยฮะ
ลุกขึ้นแล้ว
เก็บมาเลยฮะ
ลุกขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นมาลุกมา ลุกขึ้นมาลุก
อย่างนั้นดิ
ลุกขึ้นมาลุก
โอ้ <laughs> ดูดิครับ เนี่ยครับดูไม่ยอมอีกไม่ยอมอีกอ่ะไม่ยอม
มาลุกขึ้นมา
เอ้าป้อนอาหารเรื่อยๆครับ
มาเลยฮะมา
ป้อนเรื่อยๆ
มาเลยฮะเดินหน้ามา มาเลย มาเลยมามาตลอด
เอาฟันองค์ทำไมไม่ป้อนช้างละฟันองค์
มามา มามามาฮะเดี๋ยวก็รอบนี้หันหุย มา มาเดินหน้ามามาเดินหน้ามามาเดินหน้า เดินหน้ามา
เราจะฝึกอย่างนี้ครับ
มา
เนี่ยเราต้องสีขานะครับวันนี้ มัดผ้ามัดอย่าให้เขาชินครับให้เขาชิน เรามาดูกิริยาของน้องน้ำฝน ชุดใหม่นะครับ ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเดินไปกินเร็ว เอะรออยู่นี่
มาลุกขึ้นมามา มาลุกขึ้นมา
รอหุดวนจูวนจี้
มา มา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  มา มา มาเลย มา เอ๊ะ มา เอ๊ะ โอเคเลยมา
<laughs>
มาลุกขึ้น ลุกขึ้นมาลุกลุกขึ้นมาลุก ลุกขึ้นมาลุกลุกลุก เอ๊ะมาพี่เลย
ไอ้ร้อนวุ่น <laughs>
มาลุกขึ้นมาได้เลย ได้เลย
โอ้ นางไม่ยอมเลยครับ นางจะนั่งกินอย่างเดียวจะให้ออกอย่างเดียวจะให้หลุดอย่างเดียว
มาลุกขึ้นมา มา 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 มา ได้ไหมฮะ มา มาพอแล้วนะ
ครับก็ขอจบคลิปนี้ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านได้ติดตามช่องพลายขวัญเมืองแม่มาลัยทอง ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์
ลุกขึ้นมา
กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้น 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 ลุกขึ้นมา มา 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 ลุกขึ้นมา มา มา มา